เนี่ยอย่างนะอาจารย์
วันนี้มาอยู่เรียนวิทยาศาสตร์มา
เออ
ครูสั่งการบ้านมาให้ปลูกต้นถั่วเขียวน่ะ
ต้นถั่วเขียว
แม่น
ปลูกกี่ไร
กะเฮากะเอาดินใส่แล้วเฮาก็เอาเมล็ดใส่ กะ
แล้วเนี่ยจะได
หดน้ำ
รดน้ำ
นั่นแล้วก็หดน้ำทุกวันจนมันโตแล้วก็ไปส่งครูแล้วจะได้คะแนน10 คะแนน
10 คะแนน โตแบบไหน
โตเป็นต้น
โตเป็นต้น ต้นยาวสักวันเฮ้ยสักคืบนี่หรือว่าเป็นต้นแล้วก็เอาไปส่งได้เลย
เป็นต้นเอาไปส่งได้เลย
เด้อแล้วถ้ามันงอกออกมาดู
แต่ไป งอกออกมานิดเดียวเบา
ต้องให้มันใหญ่ก่อน
มัน ขั้นแรกก็เตรียมขวด
เออ
อันที่สอง
เอาใส่อย่างขวดนี่
เอาใส่ขี้ดินน่ะ
ใส่ขี้ดิน เออโอเค
เสร็จละ
เนี่ยอย่างมันนั่นนั่นไง
แปรงนวดบนน้อยกันนะโบเพื่อความสวยงามกันนะโบ
เด้อแปรงนวดมันน้อย สวยงามเต็มที่ เรียบร้อยยัง
ร้อยแล้ว
โอเค
ยังมาตบดินมันแป๊บๆแล้วนะ
เออแป๊บๆแล้ว
นี่หันเขาครับขี้งอหน่อยครับ
เออขี้งัว ทำไมต้องใส่ขี้งัว
เกษตรอินทรีย์กับปุ๋ยคอกอะ
โอ้ปุ๋ยคอก
มันจะได้กับกลเลย
เจ๊ปุ๋ยเคมีบ่ได้อี
บุได้ เขาไม่ใจกัน ปุ๋ยเคมีมันอันตรายมันต้องไล่สาร
เดี๋ยวไล่สารเลย
ได้ตีแล้วก็กบ
โอ้โหกบ กบใส่ขวดเลยมึงอ่ะ
มัน
เดี๋ยว
การปลูกต้นไม้นี่มันดีนะโบให้ออกซิเจน
ดีจะได้
ให้ออกซิเจน
เดี๋ยวหื้อออกซิเจน
มันยังเขาใจเย็นหัว
เดี๋ยวเย็นเท่ากันหื้อ
เย็นเนี่ยผู้จักเย็นก็บ่ใจร้อนนะ
<laughs> เย็นบ่ใจฮ้อน โอเคเย็นก็เย็นไอ้เฮ้ย
เสร็จละเรียบร้อย แล้วก็เทน้ำใส่มันจุ่มๆนะครับ
เออ
ใส่ไป บีบๆได้นะครับมันจะได้เข้า กัน มันจะขึ้นแล้วนี่โอ้เดินเถอะเขียว กำลังให้เอามาจกหูกันนะครับเอาไว้ยอดตัวเขียว
เออ เออ
จก แล้วก็ใส่ลงไป1 เม็ด
ใส่2 เม็ดกะ
โอเค แล้วก็
กี่เม็ดกันนี่
อันนี้ใส่2 เม็ดจ้ะก็
3 เม็ดเลย
ลูกหลานเกษตรกรน่ะ
เออ
ต้องปลูกจ้างนะ ถ้าปลูกบ่จ้างนี่แล้วเรื่องเลยนะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเจียว
นั่น
โอ้ แน่นอน แน่นอน
มันเหลือ 4 เม็ดแล้วนะโบ ใส่คนละ 2 เม็ดนะ
เออ ใส่ไปเลย
เฮาเอาซากพืชซากสัตว์โรยน้ำหน่อยครับ
เออ โรยน้ำหน่อยหนึ่ง
แล้วก็เรียบร้อยครับ เฮามาดูกันครับ ว่ามันจะเขียว มันนี่กูมันจะใหญ่นี่
เออ เดี๋ยวจะท่าผ่อ
เออ เจื้อฝีมือตัวนะ
เออ เดี๋ยวจะเจีย เอ้า เฮ้ย
ไป ไป ไปไหนก็ไปนะโบ ใหญ่ไปใหญ่เดี๋ยวก็ฮู้
เออ ไอ้เฮ้ย กู
ตั้งกล้องข้างในเลย สวยงาม
ดู สวยงามเปิ้นละ
สวยงามดิ